เดี๋ยววันนี้จะแวะไปส่งครีมให้ลูกค้า เนี่ยกำลังจะถึงกำลังจะออกไปก็คือ เดี๋ยวจะแวะส่ง เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแวะไปส่งครีมสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ ทำไมหน้าม้าเป็นแบบ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ นี่เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรีวิวให้ดู เดี๋ยวเราจะไปส่งลูกค้ากัน อันนี้รอบที่สามแล้วนะคะนี่ก็สั่งซ้ำนะคะ ครั้งแรกใช้ไปแล้วแล้วครั้งที่สองคือหมด แล้วก็เติม แล้วก็เพิ่งจะส่งได้เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วมั้งเขาสั่งอีกก็ตกใจว่าทำไมเขาหมดไวจังเขาบอกว่ามีคนเห็นหน้าเขาสวย ก็เลยอยากจะใช้ด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะไปส่งกันนะ เดี๋ยวเรามาส่งกันนะถึงแล้วสวัสดีค่ะ ส่งครีมจ้า นี่ไงถึงแล้วสามแล้วนะ เนี่ย น่ารักนะคะ <laughs> รอบที่สามแล้วนะ